ฟางไว้เอาไปฝากพระเยตา
กินเรา
พระเยตาแล้วมัก
เป็นยาต้มใส่ยา
แล้วมักคืออย่างนี้
ของยีได้บ่ลุงตาเนี่ย
เอาไปต้มกินน้ำเต้า
ต้มที่น้ำเต้าเป็นยาคือว่าเป็นยังไง มันหัน ยาไงเขามา
ว่าต้องล่างเลยดึงน้ำมือซื้อหรอ
ลงไปซื้อมาดิ เอาหายัด
ไปใส่บัวออกเท่าไหน
อันนี้บ่ล้างผ้ายันย้อนนะครับ ลองสามสูตรสามแบบ
ออกไงเงี้ย ไปโน่นท้อง โอ้ยไปบ้านที่เอือบแล้วน้องท้อง เอือบแล้วไปอยู่แล้ว ม้วนสามเทียสี่เทียม้วนอีก ไปอีกไปขึ้นไปอีก ไปอีก เอาไปคุ้มว่างไปอีก
เขาบ้านตะเกียบว่าผมเพราะคำตัดมัน หาบ้านนี่ มาถ้าพี่ผม
ไปอีก